หนึ่งเดียวในประเทศไทย ผลไม้ศักดิ์สิทธิ์จากประเทศจีน สู่ผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่าทางโภชนาการ ซีบัคธอร์น โดยบริษัทโซจุนอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สถาบันวิจัยและพัฒนาสมุนไพรจีน ซีบัคธอร์น มีแร่ธาตุ ยี่สิบสี่ ชนิด อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ที่ร่างกายต้องการจำนวนมาก ซีบัคธอร์น เป็นผลไม้ที่ขึ้นตามเขตที่ราบสูงและหนาวจัดเป็นไม้พุ่ม รสชาติเปรี้ยว สีเหลืองอมส้ม ซึ่งมีงานวิจัยรับรองมากมาย มีประโยชน์สูง และมีวิตามินซีสูงในปริมาณมาก ให้แร่ธาตุต่างๆ คุณสมบัติเด่นคือ มีปริมาณเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยดูแลผิวพรรณ ซีบัคธอร์น วิตามินสูงกว่าผลไม้ทุกชนิด ซีบัคธอร์น มีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการ สิบแปด ชนิดในปริมาณสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างภูมิต้านทาน ป้องกันโรคมะเร็ง โรคกระดูก โรคเกี่ยวกับสมอง ผิวหนังเสื่อม ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ขจัดไขมันที่เกาะตามผนังหลอดเลือด ช่วยปรับสมดุลระหว่างปริมาณไขมันดี กับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในเกณฑ์ดี ลดปริมาณไตรกลีเซอไรด์ ช่วยโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคระบบย่อยอาหาร โรคระบบทางเดินหายใจ ซีบัคธอร์น ซีบัคธอร์น หนึ่งเดียวในประเทศไทย โดยบริษัทโซจุนอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ คุณประเทืองสะทองแดง โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า ย้ำ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า บอกลาปัญหาผิวหน้าแห้งกร้าน ด้วยครีมน้ำมันรกแกะ ท็อปไลฟ์ สูตรคอลลาเจน ครีมน้ำมันรกแกะ สูตรลาโนลิน นำเข้าจากออสเตรเลีย ส่วนผสมสำคัญรกแกะเกรดพรีเมียม คืนความอ่อนเยาว์แก่ผิวทันที น้ำแร่บริสุทธิ์ เพิ่มความชุ่มชื้นแก่ผิว คอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก ชะลอความแก่ ผิวยืดหยุ่น โคเอนไซม์คิวเทน ต้านอนุมูลอิสระอันพายโรส ฟื้นฟูผิวจากแสงแดด ลาโนลิน ปกป้องผิวจากมลภาวะ วิตามินอี กระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ ครีมน้ำมันรกแกะทั้งสองสูตร สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ คุณประเทืองสะทองแดง โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า ย้ำ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า เก้า